เดี๋ยวนี้มีท่าวอร์ม upper ใหม่วอร์มหัวไหล่เพราะว่า อายุมากขึ้นแล้วไหล่จะมีแนวโน้มที่จะติดมากขึ้นไม่รู้ว่าใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นใช้วิธีนี้ในการวอร์มก่อนที่จะเริ่ม weight นะคะ ก็คือ ใช้ weight เนี่ยประมาณเบาๆก็ได้อะนะคะ อันนี้สามกิโลนะคะ รู้ว่าเราแต่แล้วแต่คนนะ ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะเบาเบากว่านี้หรือหนักกว่านี้ก็ได้อะนะคะ เพราะเรามีจุดประสงค์คือแค่วอร์มสร้าง mobility ให้กับไหล่แล้วก็ช่วงตัวด้านบนเท่านั้นเองนะคะ upper อะไรพวกนี้นะคะ นะยืนกางมือออกนะคะ การกางแขนกางมือออกไปอย่างเงี้ยนะคะ แบมือนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ขึ้นมา คล้ายๆกับทำ hollow เหมือนกันนะ แต่ว่าเเราใช้ทีละข้างอะนะคะ ที่ ที่สำคัญคือ posture เราต้องดีหลังเราต้องตรง นะคะ แล้วก็ สังเกตเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยเวลาที่ออก upper แล้วจะชอบคอยื่นเหมือนใช้คอช่วยเกร็ง อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ถ้าถ้า posture เราไม่ดีเราทำอะไรที่แบบหลังงอปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ได้ในส่วนที่เราต้องการอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วเวลาหมุนรอบศีรษะเนี่ยก็พยายามให้มัน รอบแคบๆอะนะคะ ก็พอนะ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวงกว้างใหญ่ไพศาลอะไรเงี้ย นะคะ ประมาณนี้ นะ วงรอบนี่คือข้างหน้าทีข้างหลังที นี่งงแล้วเมื่อกี้ทำข้างหลังหรือข้างหน้าไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวทำอีกที นะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาประมาณนี้ค่ะ เราจะรู้สึกว่าช่วงตัวด้านบนของเรา แล้วก็หัวไหล่ rotator cuff ของเราเนี่ย มันถูก ถูกบริหารนะคะ กระตุ้นปลุกให้ตื่น แล้วรู้สึกว่ามันมีความลื่นไหลมากขึ้นไหลที่แบบอาจจะกำลังจะติดอะไรเงี้ย ก็ไม่ติด มันเหมือนกับเป็นการสร้าง ทั้ง mobility แล้วก็ สร้างความแข็งแรงไปไปด้วยพร้อมๆกันประมาณนั้นนะคะ